สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมเกี่ยวกับ Free Fire คุ้มเติมถูกแต่ได้เพชรเยอะๆร้านนี้เลยครับร้าน Melo Top Up ครับเกี่ยวกับการเติมเกม Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายครับเพียงส่ง ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้แบบง่ายๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้หรือใครสะดวกทางไลน์ครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยแอด Melo Top Up นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับร้านเขานะครับเติมไวเติมถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Melo Top Up นะครับผมไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอนนะครับผมสบายใจได้ครับ สำหรับการไต่แรงนะครับด้วยปืนกาก อี พี ที่สามของเรานะครับในวันนี้นะครับซึ่งปืนที่ผมจะเล่นนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมว่าจะเล่นปืนอะไรเออ มามาโดดเมืองนี้ดีกว่านะครับฝั่งท่าเรือนะครับซึ่งเป็นฝั่งที่เราแบบไม่ค่อยได้โดดกันนะครับแล้วผมก็ไม่ค่อยเล่นด้วยนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาฟาร์มหน่อยละกันนะครับสำหรับฝั่งท่าเรือนะครับเป็นฝั่งที่คนไม่นิยมกันนะฝั่งนี้ผมบอกเลยอืมคนโดดน้อยด้วยนะครับผมถ้าเก็บแต้มน่าจะสบายนะแถวนี้นะอุ้ยเมืองสวยว่ะเหมือนในหนังเบนเทนเลยทุกคนที่แบบว่าตัวอะไรมันสู้กันนะแถวๆเนี้ยใช่เลยใช่เลยครับผมท่าเรืออุ้ย ได้ซองควงนะครับผมกับปืนอะไรก็ไม่รู้เราจะเล่นปืนอะไรก่อนดีนะครับค่อยคิดกันหรือว่าผมจะเล่นปืนลูกโม่ดีวะทุกคนเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับถ้าไม่เจอพวกปืนที่แบบว่ามันโหดๆหรือว่ากอนๆนะครับก็จะเล่นปืนลูกโม่นะครับผมผมว่าได้เล่นปืนลูกโม่แน่เลยวะ ดูจากทรงแล้วนะครับผมจะได้หรือเปล่า ต้องมาแล้วหนึ่งจังหวะนี้แล้วตรงนี้มันขึ้นยังไงวะเนี่ยอืมมีทางขึ้นหรือเปล่าครับไม่มีฮะผมว่าผมได้เล่นปืนลูกโม่แน่เลยว่ะทุกคนจริงมันแบบมีแค่นี้จริงๆอ่ะแต่ละเมืองนะน้อยมากน้อยมากแม็กซิบก็ปืนกากนะทุกคนเอาไงดีเราเล่นแม็กซิบไหมแม็กซิบปืนกากไม่ดีกว่าผมว่าผมเล่นปืนลูกโม่ดีกว่ามา อุ้มเมอร์เปลี่ยนใจเกินเยอะเกินไปแล้วนะพี่เมอร์โนหนึ่งของเรา โอเคอุ้ย มันใส่ของแต่งได้ด้วยว่ะทำไมของแต่งของปืนลูกโม่มันไม่มีบอกวะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเล่นฝั่งปืนพกบ้างนะครับก็จะเป็นปืนลูกโม่นะครับสำหรับ อี พี ที่สามของเรานะครับอุ้ยสปอร์ตคันใหม่โคตรซิ่งอ่ะทุกคนเห็นปะ ด้านหน้าเรานะครับโอ้ซิ่งเวอร์พวกเรามันขี่จวดจวดไปแล้วมั้งนะ <laughs> ถ้าลูกโม่ใส่แม็กได้นะผมบอกเลยว่าหนักอ่ะหนักเอาการเลยอ่ะแม็กของปืนลูกโม่นี่แรงจัดจัดลูกโม่มันใส่จับสามได้ด้วยนะครับเวลายิงก็น่าจะแบบว่าแรงขึ้นนะครับบางคนก็เรียกจับสามนะครับบางคนก็เรียกว่าอะไรวะเออมันดูยังไงวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมดูก่อนเขาเรียกว่าทิปมือสามนะครับทิปมือหน้าสามนะครับกับจับสามอืมสรุปผมเรียกถูกหรือเรียกผิดวะเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเค แต่เรียกจับสามแล้วกันครับความจริงเขาเรียกว่าทิปจับสามนะจับสามก็คือด้ามจับที่มันเป็นด้ามจับท้ายนั่นเองครับผมปืนฮิวมีคนบอกว่าให้เล่นปืนฮิวนี่ครับปืนฮิวไม่ไหวจริงๆเว้ยทุกคนปืนฮิวอ่ะเออถ้าเล่นก็คงจะตุยนะครับผมดูจากทรงแล้วกระสุนไม่ค่อยมีเลยว่ะแถวเนี้ยถือว่าของน้อยอยู่นะเมืองนี้นะครับไม่ได้เยอะนะถ้าเทียบกันจริงๆแล้วนะครับผมฟาร์มมาตั้งสองโดมนะครับได้แค่นี้เองของนะถือว่าน้อยมากๆนะครับผม เนี่ยทุกคนด้ามจับนะครับอันนี้เขาต้องเรียกว่าจับสามนะตอนผมมาเล่นเกมแรกๆเนี่ยเพื่อนผมก็บอกว่าจับสามจับสามผมก็เรียกอันนี้แล้วจับสามนะแต่ความจริงครับเวลาเขาพูดกันอ่ะจับสามนะครับคือเจ้าตัวทิปจับสามนั่นเองผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะแต่ของผมน่าจะถูกนะครับที่เรียกว่าด้ามจับสามอืมหกสิบนัดแล้วนะครับปืนลูกโม่ของเรานะถือว่าเริ่มเยอะเลยนะครับตอนนี้นะลูกโม่เริ่มเอาการแล้วครับผม ลูกเมอร์เฉยวะเออพี่เมอร์เล่นกับปืนลูกโม่แค่นั้นแหละวันนี้เราแต่งตัวเป็นสไตล์ไททันนะครับผมคนเหลือยี่สิบเจ็ดคนแล้วว่ารถเร็วเหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเชิงนี้มันเชิงตึงเชิงก๊อตนะนี่ทำเป็นเล่นไปนะครับผมทุกคนรายการของเรานะครับเข้าสู่ อี พี ที่สามแล้วนะสำหรับรายการไต่แรงด้วยปืนกากของเรานะครับผม อี พี ที่สามนะครับก็ถือว่าจะอยู่กับรายการนี้ไปนานๆนะครับด้านหน้ามีคนบวกกันจังหวะนี้ผมต้องไปแจมหน่อยละเขาใส่กันตรงไหนวะแปลกแฮะทำไมจุดมันยิงแถวนี้แต่ไม่เห็นคนเลยแฮะมีวอลสองลูกเองนะครับก่อหนึ่งนะผมใส่ก่อหนึ่งนะแต่โคตรจะห้าวครับน้องๆแค่นั้นเลยผมบอกเลยเหมือนจะใส่กันฝั่งนี้นะครับทุ่งนี้ผมไม่ค่อยได้เดินนะแต่โคตรสวยอ่ะอุ้ยด้านหน้าผมนี่ว่ะ มาดิ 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 อู้มันอยู่ในนี้ก็ว่าอยู่มันอยู่ตรงไหนหัวแตกไปดิ โอ้โห มันอยู่ในพุ่มหญ้านี่ว่าเราก็สงสัยอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นนะครับถ้าลูกโม่ใส่ scope ได้มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย มันจะเป็นปืนแบบซุปเปอร์โม่นะครับผมอืมถ้าใส่ scope ได้นะผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบอ่ะทุกคนเข้าหัวไปดิ หัวแตกกระบาลโยกไปหนึ่งดอกเหมือนเขาจะปืนลั่นนะ เมื่อกี้มันน่าจะเป็นที่แคมป์นะเออผมเดินมาคือผมไม่เห็นเลยนะว่าเขาอยู่ตรงนั้นน่ะก็ถือว่าเนียนอยู่นะที่แคมป์ตรงเนี้ยใครอยากลองก็ไปลองกันได้นะครับสำหรับที่แคมป์ที่เขาแคมป์เมื่อกี้ขนาดอูเมอร์เดินมาก็ยังไม่เห็นนะครับตรงนั้นลูกโม่ถ้าถามว่าเป็นปืนกากหรือเปล่าผมก็มองว่ามันก็กึ่งกึ่งกำกำแล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะชอบพากันเล่นแบบพวกยูซี่นะแทนปืนแบบช่องที่สามหรือว่าจะเป็นซองโพกนะครับเดี๋ยวนี้ก็อาจจะนิยมเล่นปืนลูกโม่กันนะเพราะว่าเวลายิงหัวมันแรงนะครับผมเสียงใครชักปืนวะผมน่าจะหลอนนะครับคิดว่ามีคนชักปืนบนบ้านแต่ได้ยินเสียงหนึ่งอ่ะทุกคน เหลือสิบเจ็ดคนแล้วแฮะรู้สึกว่าเป็น map ที่สวยนะผมชอบเล่นด่านนี้มากๆนะครับผมแต่ละด่านนี้คือสวยจัดๆโอ้โหคนลดเร็วมากแรงแดงจริงวะนี่หรือว่ามันแรงอะไรนี่คนก็จะลดไวเกินไปนะแต่ละทีแล้วหน้ามีตัวหรือเปล่าต้องขอโทษด้วยนะครับที่ก้มหน้าเล่นเกมนะอืมไม่งั้นผมจะไม่ถนัดนะครับถ้าผมไม่ได้ก้มหน้าเล่นเกมเพราะว่าเก้าอี้เรามันก็ gaming เกินไปครับทุกคนมันต้องแบบอุ๊ยมีตัว ทำอะไรครับแม่สาวน้อยโปรดไปครับตรงนี้อุ้ยสามสิบห้านัด อันแน่อุ้ยซองพกไม่ใช่ซองพกดิเขาต้องเรียกว่าซองอะไรนะเอาไงครับทุกคนครับแม่นางเฉิงตูคนนี้ครับ โปไปครับตรงนี้ครับอุ้ยหัวแตกหนึ่งหัวแคนด้วยนะหัวแคนด้วยนะตายแล้วหรอ เม็ดเดียวเองนะครับเจอปืนที่ไม่โหดของเราไปนะครับถึงกับสะดุ้งครับต้องกลับไปบอกแม่เลยทีเดียวเฮ้อเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยบอลลูนลงตรงนี้นะน่าจะโชว์ช่ำโชว์ก็ได้อยู่นี่ครับผมอันนี้เราก็เปลี่ยน background นะครับสำหรับการถ่ายคลิปนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้แบบว่ามันเป็น background ล่องหนก็ลองคอมเมนต์บอกผมนะครับผมจะได้ปรับให้นะครับถ้าไม่ชอบ background แบบนี้นะอ่าผมสามารถปรับให้เพื่อนๆได้นะครับผม โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบว่าพวกก่อการร้ายอยู่กันนะครับผมเออโคตรเหมือนเลยเหมือนในหนังเลยทำได้สวยนะแบบนี้นะครับถือว่าสวยจำๆเลย วันนี้ก็แต่งตัวเป็นแบบว่าเชิงนักแข่งนะใส่ชุดของไททันนะครับสวยมากชุดไททันผมบอกเลยเป็นของเอเลนแน่เลยนะชุดนี้ชุบชาร์ปชุบชาร์ปไปหน่อยบอลลูนมันส่งใกล้กันมากเลยนะเฮ้ยรู้สึกว่ามันใช่ปืนกากหรือไม่กากวะเนี่ยผมว่าไม่ใช่ปืนกากแล้วนะสำหรับลูกโม่นะน่าจะเป็นปืนเทพนะครับสำหรับ อี พี ที่สามยิงใครก็เข้าหัวโบ๊ะบ้าแล้วก็แตกเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยคือแบบโอ้โหโคตรสุดอะทุกคนแต่ละกระบอกนี่คือสุดจริงใครก็ไม่อยู่นะครับผมกองศพใครเอ่ยตรงนี้ไม่รู้นะครับแต่แลกไอ้วอก่อนแลกโดนด้วยดีกว่านะหรอเนี่ยเนี่ยกระตุกฝั่งนี้นะถ้าเราหันหน้ามาน่าจะใช่นะครับน่าจะมีตัวแถวนี้นะใช่แน่เลยครับผมอู้หูมาเป็นรถเลย อันนี้มันบิ๊กฟุตแต่คนนั้นบิ๊กตู่ฮ่าไม่ใช่แล้วหยอกเล่นนะครับไม่ได้พูดถึงพ่อใหญ่ตู่นะครับผมขอโทษนะมันขี่ไปเลยอ่ะรถคันใหญ่มากนะครับผมคันเหลืองอ่ะทุกคนใครจะกล้าสู้วะนะ รถคันโคตรเบลิ่มอ่ะทุกคนเอ้าผมดีดมาตรงนี้โอเคอยู่ในวงอยู่อุ้ยไอ้วอไอ้วอไอ้วออยู่ด้านหน้าเฮา อุ้ยมีตัวด้านในครับผมทุกคนได้ยินเสียงปะใครได้ยินเสียงแบบผมบ้าง มีตัวอยู่ในบ้าน อุ้ยไปแล้วไปไวมากไปด้านหน้าเรานะครับทุกคนครับถือว่าไวจัดๆนะครับสำหรับตัวนี้นะแต่ไม่ขนามือเราครับสำหรับเราที่มีปืนลูกโม่ครับผมทุกคน อุ้ยหาย เฮ้ยไปนู่นเร็วไปไวจังจะไปไหนสุดรอรอเราก่อนมันยิงกันอยู่จะไป อุ้ยโดนเฉยวะ หัวแตกไปหนึ่งมาดิ ยิงใครครับสุดรอ มาดิ ก็เอาดีครับเอาระเบิดไปกินก่อนโอ้ย airdrop เกือบทับหัวใครไม่รู้ ปึ้ม อุ้ยนัดละสามสิบสามนัดอะทุกคนสามสิบสาม damage นะครับไม่ใช่สามสิบสามนัด อุ้ยพันยาเฉยพันยาเฉยหรอเดี๋ยวเจอระเบิดแฟลชผมโคโนหายดิ โป๊ะโอ้ยโดนเจ็บนะนั่น โป๊ะเรียบร้อยหนึ่ง kill ของเราหอยยาไปเลยดีครับจังหวะนี้ ฮ่าฮ่าเว้ยจะเก็บวีเดสกูเมื่อจะเก็บวีเดสอุ้ยไอวอเยอะมากทุกคนดูดิไอวอเป็นร้อยอะตึงขนาดไหนครับถามใจเธอดูเห็นปะ ไอวอแบบอย่างเยอะ ได้จริงๆวะเราเกมนี้เรามันโคตรจะรวยไอวอนะครับผมทุกคน airdrop เกือบทับหัวเขาตายนะเมื่อกี้นะถ้าเขาเดินผิดอีกนิดนึงนะผมบอกว่าสวยเลยอะเออคือแบบได้เลยนะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเดินติดอีกนึงโอ้โห ไอวอโคตรเยอะเอ้ยมีคนขี่รถมาตรงไหนวะวู้ฮู้อย่าฆ่าเฮา โอ้ยอย่าฆ่าเราดิเพื่อน โอ้ยอย่า มันเป็นอีหยังนี่มันเป็นอีหยังนี่โอ้โห ดีเสือป่าจระเข้ดึง จังหวะนี้มามาขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอเคพันยาก่อนพันยาก่อน มันจะอะไรนักหนาวะเกินไปหรือเปล่า คุยใส่กันแล้วครับตรงนี้ครับ ผมว่าต้องลุมตัวนี้ว่ะเพราะว่าตัวนั้นหน้าไม่เป็นเดี๋ยวเราช่วยกันนะเพื่อนโอเคย่อๆนะอุ้ยรถสปอร์ตเออไม่ใช่สปอร์ตทุกคนมอเตอร์ไซค์นะครับผมแมงกะไซแมงกะไซ อุ้ยระเบิด มาดิ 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 จ้าเอ๋โป เรียบร้อยไปดีหนึ่ง <laughs> ฮ่าฮ่าเองสู้กับปืนลูกโม่พี่ประน้องแค่นั้นเลยอ่ะเอ้าคนนั้นขี่รถติดเอ้ามานี่เร็วทุกคนดูท่าเต้นผมดูนะ เต้นได้เขาหนึ่งทีเยอะเยอะ <laughs> ตันตาตาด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 า <laughs> เป็นไง คนดูยี่สิบเจ็ดคนเลยเราโคตรจะเหล่ท่อหล่อเท่นะครับจังหวะนี้อุ้ยของเยอะจัดอุ้ยเกือบตายพันยาก่อนพันยาก่อนด้านหน้าเรามีหนึ่งตัวนะครับจังหวะนี้มันต้องรอครับกระสุนมีน้อยโอ้ย sniper ว่ะ sniper ว่ะเอาเรื่องว่ะมันจะเกินไปหรือเปล่านะครับฝั่งนู้นนะเอาละครับจังหวะนี้มันจะเป็นฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ใส่กันครับผมมวยคู่แรกของเราครับ S L E L E L โอ้ยไอวอดับ ไอวอเขียวสีเขียวเรืองลิ้นเหรอน้องน้องก็มาดิครับถ้าดันมาสองตัวเท่ากับตุย เดี๋ยวเรากำระเบิดรอเลยทุกคน ระเบิดมา เออเอามาหนักๆเพื่อนเอามาหนักๆระเบิดมาแล้วปึ้ม เป๊ะไม่โดน ตัวนี้ก็มีหลังนะมาเนี่ยมาเนี่ย <laughs> ให้เราช่วยหรือเปล่ามาเดี๋ยวผมเคลียร์ตัวนั้นหน้าให้ เดินมาก็คือตุยอ่ะเอ้าปิดไอ้วอลตัวเองทำไม นายทำแบบนี้ทำไมเอ้าเสียชีวิตเฉย โอ้โห แต่เราก็บอกว่าจะปล่อยให้นายแบบโชว์ช่ำโชว์ก๊อตสักหน่อย อุ้ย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 บาลิสเล่นมาเล่นนี่ว่า มาดิเป็นมาเลดหล่อครับน้องเดี๋ยวก็ได้เจอกับแมงกะไซผมจุ๊บจับจุ๊บจับ อู้เอ็มเจ็ดเก้าเหรอ โปโปโปโอ้ยโอ้ยแบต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 จะหมดแบตจะหมด ครับน้องๆ ไม่ใช่เอ็มเจ็ดเก้านะครับปืนแคนนอนนะครับแต่กระสุนผมจะหมดแล้ว อุ้ยกระสุนจะหมด อย่า โอ้ยเอาปะล่ะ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  เอาปะล่ะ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 เสียชีวิตไปดิมาดิครับน้อง <laughs> เมื่อกี้แบตจะหมดทุกคนกระสุนก็จะหมดนะครับผมอ่าก็ถือว่าช่ำอยู่นะคะสำหรับ อี พี นี้ของเรานะ อี พี ที่สามโอ้เกือบเตย มา damage เท่าไหร่วะ damage ของเรา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะฮะโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมพาการกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย